สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลกองสลากพลัสลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม วันนี้อยู่กันที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดนะครับบางกอก เอฟซี ในชุดสีดำส้มครับพบกับทีมทหารบก เอฟซี มาดูรายชื่อผู้เล่นของทีมเจ้าถิ่นบางกอก เอฟซี ครับผู้รักษาประตูเป็นอนิพงศ์กิจขามขณะที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับของทีมเยือนทหารบก เอฟซี ครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูกิติทัศน์จีนอกแนวรับ เกมเริ่มครับ เป็นเจ้าถิ่นบางกอกเป็นฝ่ายเริ่มเกมนะครับ ปั๊มบอลกันจังหวะนี้เป็นโอกาสโต้กลับเร็วของบางกอกครับบอลอยู่ที่ ทางด้านของบรรลือบรรลือมีตัวเติมทางด้านซ้ายบรรลือไหลมา โอ้โหคืนบรรลือจังหวะนี้จับแล้วยิงติดเซฟโอ้ยิงไม่ถนัดครับบรรลือ ดูจังหวะลุ้นประตูอีกครั้งครับ พดุงศักดิ์โพนาคเนี่ย เปิดบอลคืนให้กับ บรรลือนะครับจังหวะจับบอลและโดนกดดันทางด้านหลังนะครับ พอยิงไปเนี่ยก็โดนเซฟ เอาไว้ได้ครับธนพลเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวาโดนธนนัทดักมงเอาไว้แต่บอลยังมาเข้าทางผู้เล่นของทหารบกพาลุยเข้าไปแหวกกลางแล้วสุดท้ายยิงติดเซฟโอ้โหพาบอลเข้าไปสวยจริงๆจังหวะนี้ ดูอีกครั้งครับจังหวะกระชากลุยเข้าไปของสุรัตน์สุริยะฉาย แหวกสองเลยนะครับ ก่อนที่จะยิงไปติดเซฟเต็มอกเลยนะครับ บรรลือเอาบอลลงแล้วต้องแต่งหนึ่งจังหวะก่อนที่จะเปิดยัดเข้ามาสกิดจังหวะนี้โอ้โหเกือบทำได้ดีมากครับจังหวะนี้ ดูอีกครั้งครับ บรรลือทองเกลี้ยงเนี่ยเปิดไปครับปัญญวัฒน์นี่ ตอกส้นกับหลังเร็วทันทีเลยนะครับบอลนี่ข้ามคานไปนิดเดียว สุรัตน์สุริยะฉายดึงจังหวะรอเพื่อนคืนมาให้กับอติกันอติกันยิงยัดโอ้โหเกือบสองแตกครับอนิพงศ์ ดูอีกครั้งครับเนี่ยทำท่าเหมือนจะเปิดนะครับแต่ตั้งป้อมยิงเลยครับยังดีที่ อนิพงศ์เนี่ยไม่เหม่อนะครับยังพุ่งมาพยายามจะรับบอลแต่บอลมันลอดใต้แขนออกไปครับยังดีที่ไม่เข้ากรอบ คือมาที่ดาวุฒดาวุฒตั้งป้อมเปิดมามงแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้เป็นทีมเยือนที่บุกมานำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการมงของอธิการเกาะแก้วหนึ่งๆเลยครับ ดูอีกครั้งครับ โอ้ขึ้นมงแบบสะบัดเต็มหัวเลยครับอธิการเกาะแก้ว เป็นทีมเยือนนะครับขึ้นนำไปก่อนครับนาทีที่สามสิบห้าของครึ่งแรกครับ วางยาวเข้ามาพักอกแล้วกับตัวยิงติดเซฟโอ้โหยิงไปตรงตัวครับ ดูอีกครั้งครับ กับตัวยิงด้วยซ้ายเต็มข้อแล้วนะครับแต่บอลเนี่ยมันไม่ออกซ้ายออกขวานะครับเข้ากลางประตูพอดีครับ เนี่ยครับและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เป็นทีมเยือนทหารบก เอฟ ซี ครับบุกมาออกนำเจ้าถิ่นบางกอก เอฟ ซี อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ปรับจูนเปลี่ยนผู้เล่นใน ช่วงครึ่งหลัง อย่างไรนะครับแต่ออกสตาร์ทมาเนี่ยยังเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในครึ่งเวลาแรกหมดเลยนะครับทั้งสองทีม อ่าแล้วทหารบกตัดบอลไปได้จะโต้กลับมาก็ไม่ดีครับโกชิแหม่ก็จึงเสียบอลบรูโน่บรูโน่เข้าสายยิงเลียดหลุดกรอบไปนิดเดียวแล้วบอลฉลับนะครับจากการยิงไกลของบรูโน่ซูซูกิ ดูอีกครั้งครับกดด้วยซ้ายจังหวะนี้บอลไปฉลับนะครับ ทำให้หลุดกรอบออกไป ลูกเตะมุมครับของเจ้าถิ่นเปิดมาเสาแรกมงสกัดแล้วมงตั้งเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอาจนได้ครับ การมงของ วิชยะพรประสาทครับ ต้องบอกว่าเป็นการผิดพลาดมงสกัดผิดเหลี่ยมครับของผู้เล่นทหารบกครับ บอลลึกมาถึงเสาสองครับแล้วก็เป็นวิชยะพรประสาทครับมงเน้นๆเข้าไปครับ พดุงศักดิ์วางยาวตามช่องบรรลือบรรลือโอ้โห ดูอีกครั้งครับบรรลือทองเกลี้ยงครับ สกิดโดนด้วยนะครับแต่โดนบีบแล้วครับ แหมแล้ว รับบอลมี ตะปบนะครับเกือบจะโดนชาร์จ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรจังหวะนี้บรรลือบรรลือเข้าซ้ายยิงทันทีเอาชนเสาแล้วเข้าไปเลยครับโอ้พลิกแซงสองประตูต่อหนึ่งจากการยิงไกลของบรรลือทองเกลี้ยงครับโอ้โห ครึ่งหลังนี่ต้องบอกแก้เกมมาได้สนุกเร้าใจทีเดียวครับเจ้าถิ่น ลงมาเนี่ยดูจังหวะภาพช้ากันก่อน เนี่ยครับไม่มีใครเข้าขวางเลยครับแล้วก็เข้าเท้าซ้ายข้างถนัดของบรรลือครับ ยิงโอ้โหบอลนี่ตกพื้นแล้วก็เสียบเสาเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โห ลงมาหนาเม็ดมากกว่าในช่วงต้นครึ่งหลังเลยครับ เอาแล้วนิพนธ์คำทองไหลต่อมา ทิ้งตัวล้มลงไปผู้เสียไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อไปครับกับตัวยิงก็ไปเข้ามือของอานิพงศ์ ดูโอกาสลุ้นประตูตีเสมอของทีมเยือนอีกครั้งครับ กับตัวยิงของอภิรักษ์ดาวเรืองครับบอลมันบดเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ห่างตัว อานิพงศ์ด้วยครับพุ่งคว้าไว้ได้ ตอนนี้ฝนนี่เทลงมาหนักเลยครับ นี่เป็นเจ้าหน้าที่ช่างภาพประจำสโมสรบางกอกครับต้องบอกว่าวันนี้สู้ชีวิตหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นน้องทีมงานของบางกอก เอฟซี ครับ งัดขึ้นมา อ่ะบอลติดน้ำ โกชิโกชิบังแล้วล้มลงไปได้ฟาวล์ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นเจ้าบ้านบางกอก เอฟซี นะครับพลิกแซงกลับมาเอาชนะทหารบก เอฟซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
ต่อไปของ สโมสรบางกอก เอฟซีนะครับในการแข่งขันฟุตบอล ลีกนะครับ